สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเนาะ ทั้งฝั่งลาว ทั้งฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศ พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง หลังจากนี่ก็ฝนตกอยู่คู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง เพราะว่าตกเอาแท้ว่าพาแต่เฮาลงมานี่ ตกแทบทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ตกคู่มื้อคู่เว็นพี่น้อง เจ๊เพิ่นเอาหมากม่วงให้ ถุงเบ้อเร่อเลย กินอย่างแซ่บ กินหวานหวานพี่น้อง หอม อยู่บ้านกะ อันนะ อยู่บ้านกะฟ้าลมฝนตก ที่นะฝนตกอยู่คู่มื้อคู่มื้อ เอาแต่ตกแท้ตกว่า พี่น้อง เอาหวานลงมาแต่นำเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นเอาให้ จั่งใดจั่งออกกอคักแท้ๆ หัวเดียว หัวเดียวหากมีหลายอันนะ มีหลายต้นพี่น้อง อันนี้กำลังซ้อนขึ้นใหม่เลย โพดโพ หวานดีพี่น้องเอ้ย หวานดีก็เลยปลูกไว้ในหน้าห้อง หวานดี น้องดีแท็กก็สิได้ลงมามื้ออื่นพี่น้อง ลงมามื้ออื่น น้องดีแท็กก็ลงมาอยู่ใกล้ๆ นี่ อันนี้คือคอกงัวใหม่เฮาพี่น้อง คอกงัวใหม่ ฝนก็ตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น พู้น โตแสบหน่อย ฝนก็ตกอยู่คู่มื้อ อันนี้ก็คอกงัวใหม่เนาะ กำลังเริ่มเฮ็ด เริ่มเฮ็ดได้หลายมื้อเติบ สิเป็นทิตย์แล้วบ่จักเนาะ พู้นพี่น้อง พ่อน้องแทนน่ะเก็บแมงงอดพี่น้องเอ้ย เก็บแมงงอด ว่าซะ
ยังน่ะ แมงเม่าเหรอ
แมงงอด
แมงงอด
พ่อน้องแทนว่าแมงงอดหลายโตว่าซะ มื้อนี้เก็บใส่กระป๋องไว้ ความมันหลาย พี่น้อง โล่ง นี่แหละพี่น้อง ป่าบ่อนเฮาหันแหย่ไข่มดแดง น้องดีแท็กลงมา จั่งสิพาน้องดีแท็กไปแหย่พี่น้อง จั่งซี้ อันนี้ก็ป่าข้าวโพดเขามื้อนี้ผู้พี่น้อง ความงามนะ ป่าข้าวโพด อันนี้เดิ่นในเทิงหัวบ่อนเฮานอนเด้ อันนี้ก็คอกงัวพี่น้อง คอกงัวบ่อน มันย่างก็ย่างเลย อันเทิงหัวเฮาไปนะพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกได้ทุกมื้อ
แม่ดูนะ มันมีปุ่มกด อันนี้มันกลาง
น้องแทน ทุยาปะลุงก่อน สวัสดีครับปะลุงก่อน
สวัสดีครับปะลุง
น้องแทนไปโรงเรียนวันเดียว ร้องไห้แทบตาย ไปโรงเรียนอีกไหมลูก ไม่ไปวะซะ บ่ไปแล้วพี่น้อง เอาดีๆ เด้อ คันจ้อง
แม่ดูนะ มันจะกดปุ่มนี่
คันจ้องนะ เอาไว้ดีๆ คันจ้องป้าได้ฮะ คันจ้องป้าได้ฮะ เอาไว้
แม่ แม่เอาขึ้นนี่นี่
เอาขึ้นเฮ็ดอะไรเบิ่ง
ขึ้นแบบไร
ไปย่าง บ่ได้เอาอันนั้น พี่น้อง พ่อน้องแทนดันอยู่เบิ่งนี่ อันนี้ก็คอกงัวใหม่ เฮ็ดคอกงัวพวกนี้แหละเนาะ ຊ່າງເພິ່ນກຳລັງ ຊ່າງເພິ່ນກໍບໍ່ທັນໄດ້ກັບ.
ວ້າວ แม่ แม่นี่บ่ ບ່ອນບັກຫຳເລະນີ້ແຫຼະ.
ບ່ອນບັກຫຳເລະນີ້ ລະວັງເດີ້ ຍ່າງເປື້ອນເດີ້ ມາເດີ້ ມາເດີ້. ມື້ໃດມື້ນັ້ນເຮົາປູກກັບເຈ້ພີ່ນ້ອງ ຮອດບໍ່ຕິດຊ້ຳ. ປູກຜັກ ໃບກະເພົາກັບອີຫຍັງ
ບໍ່ກ້າໄປ.
ໃບກະເພົາ ກະຊັງ. ອັນນີ້ງົວນ້ອຍ. <coughs> ພໍ່ น้อง แทนดัน
แม่ แม่ถือให้แน่ แม่ถือให้แน่
แล้วงัวตื่นนะ
ຫຳປິດ.
แม่ถือให้แน่ จำไม่ได้ เนี่ย
ຂີ້
ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ
ມາຕິໂຊຟີ.
ທ້ອງມັນໃຫຍ່ໆເນາະ.
ເ
ດຽວເບິ່ງນົມມັນດູຫາເຮີ້ຍ ເບິ່ງນົມມັນດູຫາ.
นอนลง
ໂຊພີນອນລົງດູຫາ ໂຊພີນອນລົງ. ໂອ້ ຂ້ອຍວ່າມັນມານໄດ໋ນີ້ນະ.
ປັງ
ນອນ ตายละ
ມັນມານເດ້ຈ້ະ.
ท้องเหรอ
ไม่แน่ใจ
น่าจะท้อง
น่าจะท้องนะหนูว่า
น่าจะท้อง
ท้องมันใหญ่ เมื่อก่อน ตอนที่หนูจะกลับอะ ท้องมันไม่ได้ใหญ่นะ อันนี้ลงมานี่มันอ้วน เหมือนมันอ้วนอะ เหมือนมันท้องอะ
นอนกลางคืนได้ก็รู้
แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหมาพันธุ์ธรรมดาหรือว่าจะเป็นพันธุ์ แต่ว่าลูกพี่แกเอาไปผสม 2,000 หรือ 4,000 นี่แหละ เห็นแกว่าอยู่ แกเอาไปผสมอะ ມື້ໃດພີ່ນ້ອງ ບາດພໍ່ น้อง แทนນັ້ນເຮັດມືເຫຍື່ອຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍມື້ແລ້ວລົ້ມ ພໍ່ น้อง แทนນັ້ນລົ້ມເປັນທິດເລີຍ.
ເຮັດແຕ່ມັນ
ບາດຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່. ຖ້າມັນໄດ້ນະເຮີ້ຍ ລ້ຽງ. ອັນນີ້ສັ່ງພີ່ນ້ອງ.
ไปตลาด
ຄ່ຳເລີຍ. ແລ້ວດຽວເບິ່ງຄືມັນທ້ອງນີ້ແຫຼະ ໜູວ່າມັນທ້ອງແຫຼະ. ຕອນໜູກັບໄປນະ ມັນບໍ່ໄດ້ທ້ອງໃຫຍ່ປານນີ້ ມັນຈ່ອຍໆ ທ້ອງມັນນ້ອຍໆ. ແມ່ນ ໜູກໍຈະວ່າທ້ອງແລ້ວ ນົມມັນລົງເນາະ ນົມມັນລົງແຫຼະ. ແນ່ ເວລາມັນຄອດລູກໄປຕາມມັນຊິດຸເນາະ.
น่าจะดุ น่าจะดุ
ກັນອອກມາພີ່ນ້ອງ ພາກັນໄປຫາຊື້ກັບເຂົ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນກໍນ້ອງດີແທກຮອດ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິຮອດຈັກໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ຫຍັງລົງມາຝາກເນາະ. ເຮົາລົງມາເຮົາກໍຢາກນັ້ນຢາກນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ບ້ານກໍອຶດຢູ່ອຶດກິນຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ບ້ານກໍໄດ້ ຈັກຊິໄດ້ ເພິ່ນຊິໄດ້ຫຍັງແດ່ລົງມາຝາກ. ອັນນີ້ກໍຮ້ານຄ້າພີ່ນ້ອງ ນ້ອງດີແທກ ບ່ອນນ້ອງດີແທກມານີ້ກໍປະມານຈັກກິໂລເຮີ້ຍ? ເຮົາໄປຫານ້ອງດີແທກປະມານຈັກກິໂລ? ປະມານກິໂລ 2 ກິໂລນີ້ບໍ່ຈັກເນາະເຮີ້ຍ ຊິປະມານນີ້ບໍ່ຈັກເນາະ ຄັນຮອດ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປມາຫາກັນກັບເອື້ອຍນ້ອງເຖົ້າແກ່ເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອື້ອຍນ້ອງເຖົ້າແກ່ເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ. ກະຖາມວ່າເງິນເດືອນກະໂອເຄຢູ່ ມົວລີ 20 ປາຍ ເພິ່ນໃຫ້ຕັ້ງ 14,000 ພີ່ນ້ອງ ດີກວ່າເຮົາເດ້ ເຮົາມົວລີຕັ້ງ 40 ມົວລີຕັ້ງ 40 ກວ່າ ໃຫ້ແຄ່ 16,000 ພີ່ນ້ອງ ຂອງເຮົາເດ້. ບາດນີ້ແພະເຮົາອີກ ແພະເຮົາກໍປະມານ 100 ກວ່າ ເພິ່ນກໍໃຫ້ເຮົາແຄ່ເດືອນລະ 1,000 ພີ່ນ້ອງ. ອັນນ້ອງດີແທກແຮງກໍບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ເຮັດແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວ ເຮົາຖາມງານແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຮັດແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງດີແທກກໍ ຫາແຕ່ວ່າບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົານະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ກໍຊິຄືກັນແຫຼະ ເພາະວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ເຄີຍຈ້າງລູກນ້ອງພີ່ນ້ອງ ອາດຊິແພງລູກນ້ອງ ເພິ່ນຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍຈ້າງລູກນ້ອງ ກໍຊິໃຫ້ລູກນ້ອງແດ່ ແພງລູກນ້ອງຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຝົນກໍຕົກຢູ່ຄູ່ມື້ ຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍເວັ້ນວັນຕົກເລີຍ ຖ້າບໍ່ຕົກກາງເວັນກໍກາງຄືນ. ເນາະ ກະໄກເຕີບ ກະໄປມາຫາສູ່ກັນໄດ້ເນາະ ກິນເຂົ້າກິນແລງ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຈຳປານຳກັນ ກະໄປມາຫາກັນກະໄດ້ຄືເກົ່າ ແຕ່ກໍວ່າໃກ້ກວ່າຂອງບ່າວຂອດຢູ່ເນາະ ໃກ້ກວ່າຂອງບ່າວຂອດ ບ່າວຂອດແຮ່ງກະໄກແລ້ວ ໄປປານນັ້ນກໍຍັງໄປຫາກັນໄດ້ເສີຍ ປານນັ້ນກໍໄປມາຫາກັນ ອັນນີ້ແຮ່ງກະໃກ້ ອັນນີ້ແຮ່ງກະໃກ້ເນາະ. ວ່າ ອັນນີ້ກໍໂຮງບານພີ່ນ້ອງ ໂຮງບານ ເຮົາຊິໄປຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍໂຮງບານ ໂຮງບານເສດຖີ ລຳເສດຖີ ລຳສົມຖີບໍ? ດຽວລໍເບິ່ງລໍຊົມຕອນຢູ່ຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງມາກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນີ້ກໍສູນນົມ ແຕ່ວ່າຊຸມເຮົາບໍ່ໄດ້ສົ່ງສູນນົມນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງເດີ ນ້ອງດີແທັກມັນຊິຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນັ່ງລົດປະມານ 3-4 ນາທີພີ່ນ້ອງ ປະມານ 3-4 ນາທີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນລົດຄັນຂາວໆ ສະເຂົ້າໄປນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະບ່ອນລົດເຂົາອອກມານີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ບ່ອນນ້ອງດີແທັກນະ ນັ່ງລົດປະມານ 3-4 ນາທີນີ້ແຫຼະ. ບ່ອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນນ້ອງດີແທັກເນາະ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍໃກ້ຕະຫຼາດເດ້ ເພິ່ນຈ້ອຍໄປຫັ້ນ ນີ້ເລີຍໄປນີ້ກໍຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍເຊເວັ່ນພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິໃກ້ກວ່າເຮົາເນາະ ກໍຊິອັນນັ້ນກວ່າເຮົາ. ນັ່ງລົດປະມານ 3-4 ນາທີພີ່ນ້ອງ 3 ນາທີ 2 ນາທີ ແຄ່ນີ້ ປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືເຮົາຖ່າຍມານີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ປະມານນີ້ແຫຼະ ນັ່ງລົດແຄ່ 2-3 ນາທີ. ໂອ້ຍ ໃກ້ໆໜຶ່ງເນາະເຮີ້ຍ. ມານີ້ກະນ້ອງຂາຍເນື້ອງົວສົດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອັນນີ້ກະເນາະ ອັນນີ້ເລີຍອັນຂອງນ້ອງດີແທັກນີ້ມັນໃກ້ ມັນຕິດຖະໜົນໃຫຍ່ເດ້ ຂອງນ້ອງດີແທັກ. ຕອນເຮົາເຂົ້າໄປຫາລຸງຂອດນະ ຫາເບົາຂອດ. ອັນນີ້ກໍຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ມີ ມີແຕ່ວັນເສົານີ້. ຕະຫຼາດນະມີແຕ່ວັນເສົາຢູ່ນີ້ນະ. ອັນນີ້ກໍເຊເວັ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍເຊເວັ່ນ. ນີ້ແຫຼະບ່ອນທາງແວ່ເຂົ້າໄປຫາ ທາງແວ່ເຂົ້າຮ້ານລຸງຂອດພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ທາງນີ້ແຫຼະ ນີ້ທາງເຊເວັ່ນນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າໄປ ນັ້ນແຫຼະ ເຂົ້າໄປກໍ ໂອ້ຍ ຫຼາຍກິໂລຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຖະໜົນໃຫຍ່ເຂົ້າໄປນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍລໍເບິ່ງລໍຊົມຢູ່ຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ. ສາຍແອວ ສາຍແອວພໍ່ น้อง แทนຄືເຊືອກຟາງ. <laughs> ສາຍແອວຄວາມອັນນັ້ນ ໄປຍ່າງ ຍ່າງນຳກົ້ນອີ່ພໍ່ໄວໆ. ຮອດຕະຫຼາດແລ້ວເປັນທີ່ລຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກະໃກ້ເຕີບຕະຫຼາດນີ້ກະ ຕະຫຼາດນີ້ມີວັນຄານກັບວັນເສົາພີ່ນ້ອງ. ຈະຊິໄດ້ຫຍັງມາກິນເດ້. ໄປຍ່າງ ຍ່າງ
ໄປຖ່າຍຄລິບ ແຕ່ວ່າພໍເດີນມາ ມາຖືກະເປົາ.
ໄປຍ່າງ ຍ່າງ ໄປຍ່າງ ຍ່າງນຳກົ້ນພໍ່ກ່ອນພຸ້ນ. ຈັກຊິກິນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນຫຍັງກະແຊບໄປເບິດ. ໄປຍ່າງ ຍ່າງ ຍ່າງ.
ອີຫຍັง บ่ มันแพง มาเจอกันอีกแล้วเนาะ โคโค
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับป้าลุงก่อน มากับไผ
เด้อดิ
ไผ
มันน้องผู้ ร้านแม่เฒ่ายังก็ปัญจาที่หานะ
อ้วนเนาะ อ้วนเนาะ
จ้อยก็ได้
เออ อ้วนแท้ๆ โอ้ย พี่น้อง ทุเรียน น้อง แทน นะมื้อนั้น
แม่เข้าไป
เออ เดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยซื้อ มาเจอร้านอันนั้นพี่น้อง น้องอันนั้น บ่ได้เห็นเพิ่น พาแต่ลงมาห้องก็เจอเพิ่น พ่อ น้อง แทน จะเอาอะไร
ไม่เอา
ไม่เอาซะ จะกินอะไรดี
ช่วยนั่น จะเอานั่น
เอาหยัง
เปรี้ยวอยากกิน หนูเปรี้ยวอยากกิน
ไม่เอา
ในแพ็คละ 20 บาทครับ และนี่แพ็คสุดท้าย
ได้เอาข้าวโพดมาต้มนี่ เอาหน่อยเฮ้ย เอาตัวเป็นผักนี่ อันนี้ขายแนวใดจ้ะ โอ้ พี่น้อง ย่างสดๆ เลยเด้พี่น้องเอ้ย
40 บาท
จ้ะ จ่ายเฮ้ย
โอ้ คนจ่ายตังค์
คนจ่ายตังค์
ถือให้แม่เลย ถือให้แม่เลย ถือไหวบ่
เมือต้มพี่น้องเอ้ย 40 บาท ได้ตั้งห้าหกผัก 3 โลพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่งแนวอยู่แนวกินก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่อง น้อง แทน เด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง น้อง แทน เด้อจ้าป้าลุง มื้อนี้ผักแว่นก็จั่งแม่นงาม